และสำหรับเซิร์ฟทดลองหรือว่าเซิร์ฟ PTS นั้นก็ได้เข้าสู่phase 3ซึ่งจากที่ Developer ได้สัญญาไว้มันคือ phase สุดท้ายก่อนที่ Patch Title Update 10 จะถูกปล่อยออกมาในเซิร์ฟจริง และสำหรับ phase 3 นี้เองก็มีการเปลี่ยนแปลงปรับ balance ค่า stat ต่างๆ อีกเช่นเดียวกัน และเนื่องจาก PTS ครั้งนี้มันเป็น phase 3ซึ่งทาง Developer ได้เคยสัญญาไว้ว่ามันจะเป็น phase สุดท้ายก่อนที่ Patch Title Update 10 จะออกมา เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมเลยอยากจะมา cover การเปลี่ยนแปลงใน PTS ของ phase 3และการเปลี่ยนแปลงอื่นๆใน phase 1และ phase 2ที่ยังอยู่ ภายใต้หัวข้อที่มีชื่อว่า build ที่เราใช้อยู่ใน Title Update 9.1 นั้นจะเป็นยังไงเมื่อ Title Update 10 ได้มีการปล่อยออกมาในเซิร์ฟจริง ซึ่ง build ที่ผมได้เลือกมา cover มันมีทั้งหมด 3 build ซึ่งเป็นสาย Damage ด้วยปืนหรือว่าสาย DPS นั่นเอง และ 3 build ที่ผมเลือกมานั่นก็คือ build Classic M1A build ที่ใช้กับปืน Nemesis Exotic Marksman Rifle และ build สุดท้ายนั่นก็คือ build AR หรือว่า build ที่ใช้กับปืน Assault Rifle นั่นเอง ทั้ง 3 build นี้จะเป็นยังไงเราไปดูกันใน Takeshi Special Report จาก PTS Title Update 10 Phase 3 ครับ และสำหรับ build แรกที่เราจะไปดูกันนั่นคือในส่วนของ Classic M1A Rifle Build ที่เราใช้กันอยู่กับ Talent Boomerang อย่างที่เราทราบกันดีว่า Classic M1A นั้นมันถูก nerf damage ลงไปอีก 12.6%แต่ทว่านั่นมันไม่ใช่สิ่งเดียวที่เกิดขึ้นกับ build ของ Classic M1A อีกอย่างหนึ่งที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบกับ build Classic M1A เลย นั่นคือในส่วนของ Providence Defense Brand Set เขาได้เพิ่ม Headshot Damage ให้จาก 10%เป็น 15%สำหรับการที่เขาเพิ่ม Headshot Damage ให้กับ Providence Defense Brand Set ที่เราใช้กันในชุด Classic M1A นั้นมันหมายความว่าทุกครั้งที่เรายิงหัวของศัตรูนั้น Damage ที่เราทำได้ มันจะใกล้เคียงกับ Damage ที่เราสามารถทำได้ใน Title Update 9.1 ตอนนี้ แต่ถ้าว่าฝั่งของ Damage ที่เราสามารถทำได้ที่ไม่ใช่ Headshot Damage นั้น แน่นอนครับ Damage ที่เราทำได้มันถูกลดลงจากการ Nerf Base Damage ของ Classic M1A แต่หลังจากที่ผมได้ทดสอบใน PTS ตั้งแต่phase 1มาถึง phase 3 นี้แล้วนั้น รวมถึงการยืนยันจากทาง State of the Game แล้วว่า เขาจะทำการ Nerf NPC ลงใน Title Update 10 และหลังจากที่ผมได้ทำการทดสอบมาตลอดตั้งแต่ PTS Phase 1 ถึง Phase 3 นี้นั้น ระยะเวลาที่เราใช้ในการฆ่า NPC โดยใช้ชุด Classic M1A ชุดเดิมที่ถูก nerf ในเรื่องของ Base Damage และ buff ในเรื่องของ Headshot Damage ที่ Providence Defense Brand Set นั้น ระยะเวลาที่ใช้ในการฆ่า NPC เหล่านี้ มันค่อนข้างใกล้เคียง Patch Title Update 9.1 ที่เราอยู่กัน เพราะฉะนั้นมันหมายความว่าถึงแม้ว่า Rifle Classic M1A จะถูก nerf damage ลงไปสำหรับ Title Update 10 แล้ว Build Classic M1A เราก็ยังสามารถใช้ได้และมีประสิทธิภาพอยู่ ถึงแม้ว่าตัวเลข Damage ที่ขึ้น มันจะน้อยกว่าที่เราสามารถทำได้ใน Title Update 9.1 ครับ และทางฝั่งของปืนไรเฟิลกระบอกอื่นที่เขาได้เป็นการ buff damage เพิ่มขึ้นมานั้น ยกตัวอย่างเช่น UIC 15 ที่มีการ buff damage เพิ่มขึ้นมาสูงถึง 21.6%และในส่วนของ M1A CQB ที่ก็ได้มีการ buff damage ขึ้นมาอีก 10.7%นั้น ถ้าเราเปรียบเทียบ damage ที่เราสามารถได้จากมันรวมกับ weapon damage ที่เรามีทั้งหมดแล้ว ยังไง damage ที่เราได้จากมันก็ยังน้อยกว่า Classic M1A อยู่ดี เพราะฉะนั้น Classic M1A ก็ยังเป็นปืนที่สำคัญสำหรับสาย Rifle DPS สิ่งต่อมาที่ผมอยากจะพูดถึงนั่นคือในส่วนของ Talent ใหม่ในเสื้อที่มีชื่อว่า Headhunter Talent นี้มันบอกเลยว่าหลังจากที่เราฆ่าศัตรูด้วย Headshot ได้แล้วนั้น กระสุนนัดต่อไปที่เรายิงออกจากปืนเราจะได้ Weapon Damage เพิ่มขึ้นมา 125%ถ้าเป็นเวอร์ชันธรรมดา แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน Perfect แล้วนั้นมันจะให้ Damage เพิ่มขึ้นถึง 150%แต่ถ้าว่า Weapon Damage ที่มันให้เพิ่มขึ้นนี่นั้น มันนับจากจำนวน Damage ทั้งหมดที่เราทำไปในการฆ่าศัตรูด้วย Headshot ในนัดก่อนหน้านี้ กับกระสุนนัดต่อไป ทีนี้ใน part ที่ 2 มันเขียนบอกต่ออีกว่า Damage สูงสุดที่เราสามารถทำได้ มันจะถูก cap ไว้ที่ 800%ของ Weapon Damage และถ้าเรามี Headshot Damage สูงถึง 150% cap ตัวนี้มันจะถูกเพิ่มขึ้นมาเป็น 1,250% สำหรับตัว Talent Perfect Headhunter นั้นมันถูกผูกไว้ในเสื้อของแบรนด์เซตใหม่ที่มีชื่อว่า Walker Harris Co และสาเหตุที่เราต้องพูดถึง Talent Headhunter มันเป็นเพราะว่า Talent ตัวนี้ มันจะเป็นตัวแปรตัวใหม่ที่จะทำให้เราสามารถทำ Damage ได้เพิ่มขึ้น ไม่ว่าเราจะใช้เป็น Build Rifle ที่เน้น Headshot โดยการใส่ Digital Scope ของ Sharpshooter Specialization หรือ Build ปืน Marksman Rifle Exotics Nemesis สาเหตุมันเป็นเพราะว่าถึงแม้ว่าตัว Talent เองมันไม่ได้เขียนไว้โดยตรง แต่เราก็สามารถเดาได้แล้วว่าถ้าเราสามารถฆ่าศัตรูได้ด้วย Headshot ติดต่อกันเรื่อยๆจำนวน Weapon Damage ที่มันให้มาไม่ว่าจะเป็น 125%ของเวอร์ชันธรรมดา หรือ 150%ของเวอร์ชัน Perfect นั้น มันก็จะทับซ้อนตัวมันเองขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง cap ของมัน และนี่คือสาเหตุที่ทำไม Talent Headhunter จะเป็นตัวแปรใหม่ที่ทำให้ปืน Nemesis Exotics Marksman Rifle ของเรา และ Build Rifle Headshot จะสามารถทำ Damage ได้มากขึ้นครับ ทีนี้ทางฝั่งของสาย Headshot ด้วย Classic M1A กับการใส่ Scope Digital Scope ของสาย Sharpshooter Specialization นั้น มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้โน้ตไว้นั่นก็คือการที่เราจะทำ Headshot ให้ถึง 150%เพื่อที่จะดึง Cap Damage ขึ้นไปถึง 1,250%ได้โดยที่ไม่เปลี่ยนค่า stat ในตัวเรานั้น นาฬิกา SHD ของเราจะต้องมี Headshot Damage อย่างน้อย 10%หรือว่าเราจะต้องใส่ point เข้าไปอย่างน้อย 25 point นั่นเอง การที่เราใช้ Talent Headhunter กับสาย Headshot ด้วย Rifle M1A พร้อมกับ Talent Boomerang นั้น ถึงแม้ว่ามันจะทำให้มีประสิทธิภาพค่อนข้างดี แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้โน้ตกันและย้ำกันอีกที อย่างที่ได้เคยบอกเอาไว้ใน build สำหรับ Classic M1A ใช้กับ Boomerang นั้น นั่นคือในส่วนของ Critical Hit Chance เราควรมีให้ตัน เพราะอย่าลืมว่า Critical Hit Chance ในเกม Division นั้นมันตันเพียงแค่ 60%เท่านั้น และ Talent Boomerang มันก็จะมีโอกาส proc ตาม Critical Hit Chance ที่เรามี เพราะฉะนั้นการที่เรามี Critical Hit Chance ที่ตันนั้น มันจะเป็นการการันตีว่า Talent Boomerang จะมีโอกาสติดมากที่สุด รวมไปถึง Critical Hit Chance กับการที่เรายิงหัวแต่ละนัดเพื่อที่จะดัน Damage เราเพิ่มขึ้นไปอีก และ build สำหรับปืน Exotics Nemesis ที่ผมอยากจะมานำเสนอนั้น ผมเลือกใช้ค่า stat เพียงแค่ตัวเดียว นั่นคือ Headshot Damage แทนที่จะใช้ Critical Hit Chance และ Critical Hit Damage เข้ามาร่วมด้วย ทีนี้ถามว่าทำไมผมถึงเลือกใช้ Headshot Damage มาเพียงแค่อย่างเดียว เหตุผลมันเป็นเพราะความง่ายในการ build ชุดนี้ออกมา เพราะถ้าเรามีของที่มีค่า stat ไม่ตรงยกตัวอย่างเช่นในเสื้อกับ Talent Headhunter สิ่งที่เราต้องการอย่างเดียวเลยนั่นคือ Headshot Damage เพราะนั้นค่า stat อีกบรรทัดหนึ่ง เราไม่จำเป็นต้องแคร์ว่ามันจะออกมาเป็นอะไร ชุดนี้ก็สามารถใช้ได้แล้ว ทีนี้ผมอยากจะไปพูดถึงค่า stat ต่างๆ ที่ทาง Developer เขาได้มีการปรับเปลี่ยนใน PTS ที่ส่งผลกับการใช้งานของ build ที่ใช้กับชุด Exotics Nemesis ซึ่งเราจะไปเริ่มที่ mod ของปืน Nemesis ทางฝั่งของตัวปืน Exotics Nemesis นั้นเขาได้มีการปรับเพิ่ม Headshot Damage ใน mod ที่ถูกล็อกไว้กับปืนจาก 35 เป็น 45%รวมไปถึง Base Damage ของปืน Nemesis เองก็ได้มีการเพิ่มขึ้นมาอีก 11.1%สำหรับ Gear Set Aces and Ace หรือว่าชุดไพ่ที่เราใช้คู่กับชุด Nemesis นั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน อย่างแรกนั่นคือในส่วนของ Gear Set Bonus 3 ชิ้นเขาได้เพิ่ม Headshot Damage ขึ้นมาให้จาก 20 เป็น 30%และอีกส่วนหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นคือในส่วนของ Talent ในกระเป๋า เขาได้นำกลับเข้ามาใส่ใน Gear Set Aces and Ace เรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่าการที่เราใส่ Gear Set Aces and Ace โดยที่ไม่ใส่ Talent ในกระเป๋านั้น เมื่อเรายิงโดน Headshot ใส่ศัตรูแล้วมันจะเป็นการจั่วไพ่2ใบทันที และเนื่องจากการที่เขาเอา Talent กลับเข้ามาใส่ใน Gear Set Aces and Ace เหมือนเดิมแล้วนั้น มันเลยทำให้ Talent ในกระเป๋าของ Gear Set นี้โดนเปลี่ยนอีกเช่นเดียวกัน สำหรับ Talent ที่ถูกล็อกไว้ในกระเป๋าของ Gear Set Aces and Ace นั้นมันมีชื่อว่า Ace in the Sleeve Talent นี้มันบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจั่วไพ่ครบ 5 ใบออกมาได้อะไรก็ตามนั้นจำนวนนัดที่เราสามารถทำ damage เพิ่มขึ้นได้ จะเพิ่มให้อีก 1 นัด ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราสามารถจั่วไพ่ออกมาเป็น Aces and Ace ซึ่งเราสามารถยิง damage เพิ่มได้ 2 นัด มันจะถูกเพิ่มเป็น 3 นัด ทีนี้ทางฝั่งของ Already Holding Brand Set เขาได้มีการปรับ Brand Set Bonus 2 ชิ้น เขาได้ทำการเพิ่ม Headshot Damage ให้จาก 10 เป็น 15%และทางฝั่งของ Build เองนั้น เราจะใส่ Gear Set Aces and Ace ทั้งหมด 4 ชิ้น แต่เราจะไม่ใส่ที่เสื้อและกระเป๋า ทางฝั่งของ brand set ที่เราเลือกใส่ที่ยืนพื้นเลย 1 ชิ้นนั่นคือในส่วนของ Aradi Holdings เพื่อที่จะเอา Marksman Rifle Damage 10%ทีนี้ความง่ายในการ build ของชุดนี้มันตกอยู่ที่การ buff Brand Set Bonus ของทั้ง Aradi Holdings และ Providence Defense Brand Set เพราะสิ่งหนึ่งที่อย่าลืมกันนั่นก็คือในส่วนของ PTS นะตอนนี้ Providence Defense Brand Set Brand Set Bonus 1 ชิ้นเขาได้เพิ่ม Headshot Damage ให้เป็น 15%และทางฝั่งของ Aradi Holdings Brand Set Bonus 2 ชิ้น เขาเพิ่ม Headshot Damage ให้เป็น 15%เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในส่วนของของ High End ทั้ง 2 ชิ้นที่เราเลือกใส่ในเสื้อและกระเป๋านั้น มันสามารถเป็น 1 Aradi Holdings และ 1 Providence Defense Brand Set ได้ หรือเราจะเลือกใส่เป็น 1 Aradi Holdings ที่กระเป๋า และอีก 1 อันที่เสื้อก็ได้ ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกัน ทีนี้อย่างที่เราทราบกันดีว่า Headhunter Talent ใหม่นี้นั้นมันสามารถทำให้เราทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะกับปืน Nemesis แต่ถ้าพูดถึงการใช้งานจริงแล้ว Talent Headhunter ยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งเมื่อใช้กับปืน Exotics Nemesis นั่นก็คือถ้าเราเลือกที่จะไม่เก็บ stack ของ Talent Headhunter ให้สูงที่สุดเท่าที่เราทำได้นั้น เราสามารถเลือกใช้ Damage ที่มันเพิ่มให้กับเรา เพื่อจัดการกับ NPC ตัวอื่นๆได้เร็ว หรือพูดง่ายนั่นคือการสับยิงระหว่าง Headshot กับ Quick Shot นั่นเอง ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ออกมานั่นก็คือเราจะสามารถเคลียร์ NPC ได้เร็วขึ้น โดยที่เราไม่จำเป็นต้องชาร์จปืน Nemesis ให้เต็ม และ build สุดท้ายเราจะมาดูในส่วนของการเปลี่ยนแปลงสำหรับ Title Update 10 นั่นคือในส่วนของ build สำหรับ AR หรือว่าปืน Assault Rifle ซึ่งในเคสนี้ผมได้ยกตัวอย่างขึ้นมาเป็น build ที่ได้เคยทำวิดีโอไปสำหรับการใช้งานกับปืน Eagle Bearer สาเหตุมันเป็นเพราะว่า build นี้นั้นเราสามารถสับเปลี่ยนปืน Eagle Bearer ออกเป็นปืนอื่นได้ยกตัวอย่างเช่น Black Market AKM เป็นต้นสำหรับการเปลี่ยนแปลงของปืน AR ใน PTS นั้น เขาได้มีการปรับ buff เพิ่ม damage ให้กับปืน AR ทั้งหมดตั้งแต่ PTS Phase 1 และประเภทของปืน AR อย่างหนึ่งที่ได้มีการปรับ damage เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะ นั่นคือในส่วนของ AK ซึ่งตัวที่ผมใช้อยู่นั้นมันมีชื่อว่า Black Market AKM ซึ่งมันได้รับ damage เพิ่มมาอีก 13.2%และปืน AK ที่ได้รับ damage เพิ่มขึ้นมาสูงที่สุดคือ AKM ซึ่งมันได้รับ damage เพิ่มขึ้นมาถึง 15.8%และ Talent ที่เราเลือกใช้กับปืน AR มาโดยตลอดนั่นก็คือ Talent Strain และสำหรับ Damage ที่เราสามารถทำได้ด้วยปืน Black Market AKM ซึ่งได้รับ Damage เพิ่มเพียงแค่ 13.2%กับชุดที่เราใช้กับ Eagle Bearer นั้น เราสามารถทำ Damage ได้สูงถึง 1 ล้านที่ตัว และประมาณล้าน2กว่าเกือบล้าน3ที่หัว ทีนี้ถามว่าทำไมผมถึงต้องพูดถึงเรื่อง damage ของปืน AK กับชุด AR สาเหตุมันเป็นเพราะว่าจาก gameplay ที่เราเห็นกันอยู่นะตอนนี้เลย damage ที่เราทำได้โดยเฉลี่ยแล้วมันไม่ถึง 1 ล้านที่ตัวล้าน2เกือบล้าน3ที่หัว ทีนี้ถามว่าทำไม damage มันถึงไม่เท่ากัน จริงๆแล้วสาเหตุมันมาจากหลายส่วน อย่างที่เราได้บอกไปตอนชุด Rifle แล้วว่าทาง Developer เขาได้มีการ nerf MPC ลงมา อย่างที่2นั่นคือเขาได้ทำการเพิ่ม damage ให้กับปืน Assault Rifle โดยเฉพาะปืน AK และอย่างที่ 3 มันเกี่ยวข้องกับการทำงานของ Talent Strain ถ้าเราต้องการ Critical Hit Damage ถึง 50%นั้นเราจำเป็นที่จะต้องยิงต่อเนื่องเป็นเวลา 2.5 วินาที ด้วยปัจจัยทั้ง 3 ส่วนที่ได้พูดไปนั้น มันเลยทำให้การใช้ Build AR กับปืน AK โดยเฉพาะปืน AK กับ Talent Strain นั้น เมื่อเรายิงศัตรูเราจะสามารถฆ่าศัตรูได้เร็วกว่าถึงขั้นที่ Talent Strain ยังติดไม่ครบ 5 stack นั่นเอง ถ้าจะให้สรุปโดยรวมสำหรับ Build สาย AR หรือว่า Assault Rifle แล้วนั้น เราไม่จำเป็นต้องปรับแต่งค่า stat หรือของอะไรเลย เมื่อ Title Update 10 มา และประสิทธิภาพของมันก็จะสามารถทำงานได้ดีกว่าที่เราใช้กันอยู่ใน Title Update 9.1 อีก เอาละครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ Takeshi Special Report ส่งตรงจาก PTS TU10 Phase 3 กับผม Takeshi ในวันนี้ ยังไงขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมกัน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้า ลาไปก่อนเพียงนี้กราบสวัสดีครับ